ท่าที่27หักคอมหิงสา 5 4 3คัดครับ 5 4 3 5 4 3
เอาเล่นเอาตาลอยเลย
ก็ทนเอา 5 4 3
ครับวันนี้จะมาดูวิธีการแก้จับไหล่นะฮะโดยใช้ท่าหักคอมหิงสานะฮะจะเป็นการหักคอคู่ต่อสู้นะฮะมาดูวิธีนะครับ ผู้ชายจับไหล่นะฮะ เราใช้มือเนี่ยฮะ ปัด มือซ้ายปัดในจังหวะที่ปัดเนี่ยเท้าขวาก้าว มือขวา เหยียดไปนะฮะ เลยไปแล้วก็อ้อมมารัดคอครับ มือซ้ายที่ดันมือเขาอยู่มาช่วยจับรัดคอเขาอยู่เรารัดนี่เราอาจจะโดดตีเข่า หรือถ้าเราไม่ตีเข่าแล้วก็อาจจะหักคอ หักให้สลบไปกับนะฮะหรืออาจจะ ย่อลง ปัด มือบีบลูกกระเดือก บีบลูกกระเดือกต่อยหน้าได้ฮะ ครับ ครับ มาดูนะครับว่าคราวต่อไปนี้จะมีท่าอะไรในการแก้ครับ